มาลอ ไกแกนาเรียฮึ นาเรียสวัสดีค่ะเด็กอ่ะสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสื้อไว้
ดูบรรยากาศครับหมู่บ้านห้วยบง ที่กับพัดดูพัดตีล้อ โอ้มือเชเปอร์ ฮึ โอ้มือเชแพ้ควะ ฮึ อ๋อเมออที่แล้ว ฮึ เนอนั่นแหละฮะพี่นุ่ยรอขับข้ารอช่วย อืมตะคลี่ อ๋อน่าจะเปิดนี่เนอะเออ นาโพนาเลีย
ฮักพู
อ๋อ เออ มีล้อมาที่ชอบพัดตีจุ้ยจริงอ่ะ
เออ
อืม อืม แต่ใครภาษีกันอามีดิแหละภาษีกันเนี่ย ห้วยบงอ่ะ อ๋อห้วยบงเนาะ บ้านผีปอบเอาเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านผีปอบครับ เออ เป็นหมู่บ้านห้วยบงห้วยบง เนี่ย
มีอุณหภูมิองศาต่ำมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าน้องๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับปัญหาภัยหนาวเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่าภัยหนาวเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เป็นประจำทุกปีนะคะ แต่ว่าในปีนี้ก็ได้รับความอบอุ่น
กลางนะครับจะเดินทางไปถึงครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ได้เตรียมความพร้อมด้วยความตั้งใจ
တော့ကဲကြည့်တော့ တော့နေတယ်။
อืม เออหอระแล้วเหรออืม
那给他不。
อืม
นะครับ จีอาสา กลับแล้ว
เว้ยไปแป๊บอิงประตูนี้อันประตูหลังล็อกดีกว่าน่ะ
รถแอร์ ขี่แล้วก็เย็น ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้หน่วยงาน
เพราะว่าเจอผลต่างอย่างนี้นี่
ที่จิตอาสา มาร่วมทำบุญกันครั้งนี้ กินแล้วมันกับพระเจ้าจะแค่เกลี่เนาะ แล้วมาบูมาตอระแล้ว เห็นลาบาบาเชบุเชกาเหมือนกันปัญญาเหมือนกันวิลี่ เนี่ยตับด้วยตับหัวมึงกับพัตตีหน่วยข้าราชการ ก็หน่วยเนี่ยให้มาเจอมึงกับพัตตีโมปาปูแวเลบ้านห้วยปงห้วยบง ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยเนาะเริ่มไปกี่แม่ยีเนาะ แล้วแค่ไปเกรือรือลิ พักโคเบก็จ้วยละละ ดีเจก็กลับได้นี่ ดีเจครับ ดีเจสาปิ
ลุล่วงไปด้วยดี
ครับลุล่วงไปด้วยดีครับ ติดขัดนิดหน่อยธรรมดา งานต้องมีการติดขัด ไม่มีการติดขัดนี่ไม่เกิดขึ้น ใช่ไหมไอ้ แม่นก่อ ครับกะ
ครับ
<laughs> ครับผมขอครับ